สวัสดีค่ะ ลูกอยากเรียนนาฏศิลป์นะคะ ต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ ก็เป็น อี พี สอง แล้วค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ อี พี แรกเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ ที่แม่ก้อยได้อัดคลิปนะคะ ให้ผู้ปกครอง สำหรับผู้ปกครองท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะให้บุตรหลานของท่านนะคะ เตรียมตัวเข้าเรียน อ่า วิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ เท่าที่แม่ก้อยได้สืบ อ่า หาข้อมูลมานะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะคะ ในเพจที่ติดตามนะคะ ทุกท่านเลยทั้งสอบถามแม่ก้อยมาว่า แม่ก้อยคะ การที่จะให้ลูกเตรียมตัวเพื่อที่จะสอบวิทยาลัยนาฏศิลป์นั้นต้องเตรียมตัวยังไงบ้างใช่ไหมคะ อี พี นี้เป็น อี พี สอง แล้วค่ะ ใครที่ตามมาจาก อี พี แรกก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องว่า อ่า วิทยาลัยนาฏศิลป์นะคะ จะต้องเตรียมตัวยังไง เพราะว่าตอนนี้วิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยเขาก็เรียนออนไลน์ด้วย เรียนออนไซต์ด้วยสลับกันไปนะคะ ก็นี่เลยค่ะ จะมาแจ้งข่าวนะคะสำหรับ อ่า ท่านที่ต้องการให้บุตรหลานนะคะ สอบเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายานะคะ อันนี้แม่ก้อยคือเพราะว่าที่มาพูดตรงนี้ได้เพราะว่าลูกสาวของแม่ก้อยเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ แล้วก็ อ่า ตอนนี้ก็อยู่ได้ สาม ปีแล้ว ก็คือตอนที่คุยกันคลิป อี พี แรกอะน้องก็คือเตรียมตัวสอบใช่ไหมคะ ก็คือตอนนี้อยู่มหนึ่ง มสอง มสาม แล้วค่ะ เนี่ย แล้วปีการศึกษานี้ก็คือจะจบมสาม แล้วนะคะ นี่เลย ตอนนี้จะมีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ สำหรับผู้ปกครองที่อยากให้ลูกบุตรหลานและลูกของท่านนะคะ เรียนโรงเรียนนาฏศิลป์ ตอนนี้นะคะ รับเขาประกาศใน ในเว็บนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่ก้อยทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ตอนนี้แม่ก้อยจะบอกเลยว่ารอบโควต้านะคะ รับสมัครวันที่ ยี่สิบ ธันวาถึง สิบเจ็ด มกรา และก็สมัคร อ่า ด้วยกันได้ สาม ทางเลยค่ะ ทางแรกคือรับสมัครทางออนไลน์วันที่ ยี่สิบ ธันวาถึงวันที่ สิบห้า ธันวา ออนไลน์นะคะ ยี่สิบ ธันวาถึง สิบห้า มกราพูดผิด แล้วก็สมัครทางไปรษณีย์นะคะ ดาวน์โหลดใน อ่า ดาวน์โหลดใบสมัครอะค่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ แล้วก็ส่งมาทางไปรษณีย์ได้เลยวันที่ ยี่สิบ ธันวาถึง สิบห้า มกราเช่นเดียวกันค่ะ และถ้าใครจะมาสมัครด้วยตัวเองที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายาแล้ว แล้วก็วันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด มกราคมค่ะ เตรียมเอกสารใบสมัคร เตรียมหลักฐานอะไรมาให้เรียบร้อยในวันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด นะคะ แล้วพอเราสมัครแล้วใช่ไหมคะ สอบปฏิบัติและสอบสัมภาษณ์วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ คุณแม่ค่ะ ผู้ปกครองท่านใดก็เตรียมตัวได้เลยนะคะ สำหรับใครที่อยากให้ลูกมาเรียนโรงเรียนนาฏศิลป์นะคะ แล้วก็ประกาศผลสำหรับผู้ที่สอบเข้าได้นะคะ วันที่ ยี่สิบหก มกราคมค่ะ ส่วนวันที่ อ่ ยี่สิบหก มกราคมเนี่ยเขาประกาศผลแล้วนะคะ แล้วก็มอบตัว วันที่ ยี่สิบ กุมภาเห็นไหมคะ เพราะเด็กนาฏศิลป์นะคะ เราจะมีที่เรียนและสามารถมอบตัวเนี่ยเด็กๆเนี่ยค่ะได้ก่อนเพื่อนๆทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นรอบความสามารถพิเศษนะคะ คือเป็นรอบแบบนาฏศิลป์นะคะ รอบความสามารถพิเศษเลย คือทั้งดนตรีไทย อ่า สากลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับนาฏศิลป์นะคะ เป็นวิชาเฉพาะ อันนี้เขาจะเปิดรับสมัครก่อนเป็นรอบโควต้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรอบทั่วไปอะค่ะ รอบทั่วไปนี่ก็คือจะรับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาถึง ยี่สิบห้า มีนา คำว่ารอบทั่วไปคือเรียนปกติอะค่ะ เรียนวิชาสามัญปกติเลย อันนี้ทางวิทยาลัยนาฏศิลป์เขาก็รับอยู่นะคะ แต่เท่าที่ถามมานะคะ เด็กโควต้านะ เตรียมตัวไว้เลย ยี่สิบ ธันวาถึง สิบเจ็ด มกราค่ะ สอบ ปฏิบัติวันที่ ยี่สิบสาม มกราประกาศผล ยี่สิบหก มกราค่ะ มอบตัวลูกส-มอบตัวบุตรหลานของท่านวันที่ ยี่สิบ กุมภานะ อันนี้เราจะมาพูดคลิปนี้นะคะ แม่ก้อยจะมาพูดกันถึงเรื่องของการที่จะเตรียมสอบมหนึ่งก่อนเนาะ เพราะว่าเด็กๆที่เตรียมสอบมหนึ่งอะค่ะ บุตรหลานของท่านจะต้องมีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับ นาฏศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นรำใช่ไหมคะ ละคร ส่วนลูกสาวแม่ก้อยนะคะ เรียนละคร อ่า นางสอบเข้า นาฏศิลป์การละครตัวนาง ซึ่งถ้าเป็นตัวพระตัวนางเนี่ย ยังไม่รู้นะคะว่าลูกเราเนี่ยจะเป็นตัวพระหรือตัวนาง เราจะต้องไปให้ผู้เชี่ยวชาญวันครอบครูอะค่ะ วันครอบครูเราจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาดูลูกเราว่า อ่ะ เด็กคนนี้ทรวดทรงองค์เอวอย่างนี้ให้ไปอยู่ตัวพระ เด็กคนนี้ทรวดทรงองค์เอวอย่างนี้ให้ไปอยู่ตัวนาง ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่แล้วแต่ อ่า ครูผู้เชี่ยวชาญท่านจะเป็นคนดูแลดูเด็กๆอะค่ะ มาคัดเลือกเด็กๆในวันไหว้ครูครอบครูเข้าวิทยาลัยนาฏศิลป์เลยวันนั้นก็ตื่นเต้นมาก คนรุ่นที่คุณแม่เข้านี่คนนอกสามารถครอบครูได้ด้วยนะคะ แม่ก็เอาลูกสาวคนเล็กเข้าไปครอบด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงนี้เป็นยุคโควิดนะ ยุคที่เราต้องแบบว่าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าทางวิทยาลัยเนี่ยเขาจะครอบครูเหมือนตอนที่แม่ก้อย อ่า ให้ลูกๆไปสมัครเรียนอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ส่วนมากจะมีคำถามว่าจะต้องเตรียมตัวลูกสาวยังไง หรือว่าจะต้องเตรียมตัวบุตรชายยังไงนะคะ หรือถ้าเรียกทั่วๆไปคือเราจะต้องเตรียม อ่า ความพร้อมที่จะมาสมัครเรียนยังไง ส่วนแม่ก้อยเตรียมตั้งแต่ปหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าการที่เราจะเรียนนาฏศิลป์หรือเรียนกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่เราจะต้องมีกิจกรรมถูกไหมคะ คือเด็กๆจะต้องมีแฟ้มผลงาน อันดับแรกเลยคือความรู้ความสามารถของลูกเราเนี่ยจะต้องดูแล้วแหละว่าลูกเราเนี่ยสามารถเรียนนาฏศิลป์ได้ใช่ไหม เขามีความชอบทางด้านนาฏศิลป์หรือเปล่า เพราะว่าต้องทำใจไว้เลยนะคะว่าการเรียนนาฏศิลป์เนี่ยมันเป็นการเรียนที่แบบ ไม่ได้เรียนทั่วๆไปอ่ะ คือเขาต้องอัด อัดความรู้อัดข้อมูลอัด อัด อัดแบบว่า อัดความรู้พื้นฐานแน่นมาก จากที่เราคิดว่าลูกเราเรียนนาฏศิลป์อยู่โรงเรียนกิจกรรมที่โรงเรียนน่ะแน่นแล้วใช่ไหมคะ แต่การที่เข้ามาเรียนโรงเรียนนาฏศิลป์เนี่ยเขาจะเน้นทางด้านแบบเฉพาะทางสุดๆเลยค่ะ ไปให้สุด ลูกเราจะเรียนหนักและเหนื่อยกว่าคนอื่นเขามากค่ะ แล้วก็วิชาเอกแต่ละวิชาก็คือเขาจะแยกแตกแขนงกันไปเรียนตาม เขาเรียกว่าอะไรอะ ตามวิชาเอกของเขาอะค่ะ แล้วเขาจะมาเรียนสามัญทั่วๆไปแค่ช่วงบ่ายแค่นั้นเองนะคะ ช่วงเช้าเนี่ยน้องจะเรียนอัด เหมือนลูกสาวเนี่ยคือเรียนนาฏศิลป์การละครตัวนางใช่ไหมคะ นางก็จะรำทั้งวันเลยดัดตัวทั้งวันจนเนี่ยพอพักเที่ยงรอบบ่ายแล้วอะถึงจะได้ อ่า เรียนวิชาสามัญทั่วๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ปกครองท่านใดที่จะให้ลูกไปเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์จะต้องเตรียมตัวเลย หนึ่ง ดูลูกเราว่าลูกเราเรียนได้ไหมชอบไหม ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ชอบแล้วให้ลูกเรียนนะคะ นั่นก็ไม่ได้ สอง มี portfolio แม่ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง แฟ้มประวัติ แฟ้มผลงานของลูกเรานะคะ เก็บรวบรวมไว้ แล้วก็ทำเป็นแฟ้ม เวลาที่สอบสัมภาษณ์อะค่ะ อาจารย์เขาจะเปิดดูว่า โอ๊ย เด็กกิจกรรมหรือเปล่า นู่นนี่นั่น มีอะไรเกี่ยวกับนาฏศิลป์หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบประกงใบประกาศ เวทีไหนก็เอาเข้ามาเลย แฟ้มประวัติต้องหนา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ณวันสอบสัมภาษณ์ อ่า เด็กๆก็จะต้องอาจจะต้องแสดงความสามารถพิเศษนะคะ อ่า ใครเก่งทางด้านไหนก็เตรียมมาให้พร้อม แต่ถ้าเป็นแม่ก้อยนี่คือลูกสาวแม่ก้อยเรียนสอบ อ่า สอบรำ เพราะว่าเขาเรียน อ่า นาฏศิลป์การละครใช่ไหมคะ น้องเขาก็คือจะรำ อาจจะเป็นแม่บทเล็กอะค่ะ วัน วันสอบอะนะคะ แล้วก็สอบข้อเขียนนิดหน่อยนะคะ วันเวลาเดี๋ยวแม่ก้อยลงไว้ใน description ให้นะคะ แล้วก็ การที่เรียนนาฏศิลป์มีอยู่ มีทั้ง มีทั้งเด็กอยู่หอ เด็กประจำนะคะ แล้วก็เด็กไปกลับ ส่วนไปกลับเนี่ยผู้ปกครองก็คือจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผู้ปกครองก็คือสามารถจะไปกลับ หรือว่าเด็กบางคนโตแล้วไปกลับเองได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีหอในกับหอนอก ส่วนหอนอกเนี่ยก็จะเป็นหอทั่วๆไป อพาร์ตเมนต์ อะไรก็แล้วแต่ที่พ่อกับแม่ไปดูข้างนอก หรือว่าจะเป็นหอของครูบาอาจารย์ที่อยู่ในวิทยาลัยที่ท่านเปิดหอ ไอ้นั่นก็คือเดี๋ยวจะติดต่อกันอีกทีนึงวันมอบตัวค่ะ รายละเอียดจะเป็นตามนั้น แต่พอดีว่าลูกสาวแม่ก้อยอะค่ะ อยู่หอใน การอยู่หอในคือหนึ่งจะต้องยื่นความจำนงว่าขอสมัครเพื่อที่จะเข้าอยู่หอในนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะคะ หอในอะเขาต้องพิจารณาความไกล ความลำบากของผู้ปกครอง อ่า แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งเพราะว่าหอในน่ะค่ะเต็มง่ายมาก แล้วก็มีห้องน้อย หนึ่งห้องจะอยู่กันประมาณ สามถึงสี่ คน โดยที่มีรุ่นพี่กับรุ่นน้อง นะคะ รุ่นพี่กับรุ่นน้องดูแลกันในหอ สมมุติว่าอาจจะเป็นรุ่นพี่สองคนในห้อง แล้วก็มีรุ่นน้องอีกสองคนในห้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วก็จะมีครูประจำหอประมาณนี้ แล้วก็หอหญิงหอชายแยกกันนะคะ แล้วก็กลับบ้านเสาร์อาทิตย์ บางคนก็กลับบ้านเดือนละครั้ง แต่บางคนก็กลับบ้านทุกวันศุกร์ แล้วก็เย็นวันอาทิตย์ก็เข้าหอตามกฎระเบียบนะคะ ก็ใครมีคำถามข้องใจอะไรก็เดี๋ยวสอบถามแม่ก้อยทาง inbox ได้เลยนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้เป็น EP สอง แล้ว แล้วก็ มหา อ่า วิทยาลัยนาฏศิลป์ก็ลูกสาวแม่ก้อยก็เรียนมาจนครบ สาม ปีแล้วค่ะ ก็มีประสบการณ์นิดนึง ให้ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะสอบถามแม่ก้อยหรือว่าสนใจตรงไหนอยากจะ เอ่อ อยากเขาเรียกว่าอะไร อยากจะขอคำปรึกษาแม่ก้อยสามารถบอกได้เท่าที่แม่ก้อยรู้อะนะคะ แล้วก็ ยังไงดีอะ ลูกเราอยู่ สาม ปีอะก็มีประสบการณ์เหมือนกัน แล้วก็ใครที่เข้าเรียนนาฏศิลป์เนี่ย ถ้ามีติดงานงานหลวงอย่างเงี้ยค่ะ มีรายได้ด้วยนะ น้องได้ไปรำงานหลวง น้องได้ติดงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีรายได้ แบบถ้าไปรำเราก็จะมีค่าใช้ เอ่อ ทางเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ถือว่าเด็กจะมีรายได้ หารายได้เข้าตัวเองได้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงแล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวมันยาวเกินไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ